นั่นคือของฉัน มันเป็นของลอร์ดลีเจียงเหรอ ใช่
เปลี่ยนจานแล้ว
เอ๋ ฮ่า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 ใช่ จำนวนที่ฉันได้รับดูแปลกสำหรับฉันมาเปลี่ยนกันเถอะ ขอบคุณ สักครู่ฉันเชื่อเช่นนั้น ที่องค์หญิงทรงมีบุญคุณเช่นนี้
โอ้ ฮ่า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 
เจ้าหญิง
เอ๊ะ อะไร
คุณทำอาหารมากกว่านี้ได้ไหม ฉันชอบอาหารที่ผิดปกตินี้ด้วย และตอนนี้เราได้เปลี่ยนจานแล้ว
เอ๋ ใช่ กรุณารอสักครู่ ฉันจะไปทอดอีกครั้ง
ทอดเหรอ หืม
เฮ้อ ฉันรู้สึกเหมือนเหงื่อออกมาก ทั้งคู่กินหมูเปรี้ยวหวานไปไม่น้อย ดูไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
หืม คุณตกหลุมรักแล้วหรือยัง
ชื่อ อะไร ไม่ โอ้ บางที คุณถามเกี่ยวกับการเดิมพันที่เราทำก่อนที่จะมาที่นี่หรือไม่ เขาเป็นนักแสดงนำชาย ดังนั้นความเปล่งประกายของเธอจึงไม่ใช่เรื่องตลกอย่างแน่นอน แต่ถ้าฉันบอกว่า
มันไม่ใช่แบบนี้
มันไม่ใช่จริงๆ ลีเจียงตรงกับรสนิยมของฉันมากกว่าพระองค์
คุณมีรสนิยมไม่ดี เป็นเพราะคุณเป็นแม่มดเหรอ
โอ้ อย่างจริงจังอย่าเชื่อมโยงทุกอย่างเข้ากับมัน ถ้าเธอแค่ฟังที่ฉันพูด ฉันคงดีกว่านี้
หืม เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าหญิงเกี่ยวข้องกับคำสาป หืม ตอนนี้เขาสามารถตรวจสอบได้ว่าไม่มีอะไรต้องซ่อน เธอเป็นลูกศิษย์ของแม่มด เขาบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคำสาปของฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้ข้างตัวและดึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากเธอ โอ้ ฮ่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่าเพิ่งประมา แน่นอนว่าการมีอยู่ของแม่มดนั้นน่าสนใจ แต่ฉันไม่ดีพอที่จะไม่พรากสาวน้อยไปจากผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ แต่มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมันจริงๆเหรอ ไม่ ฮ่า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  สัตว์ร้ายถูกทำให้เชื่องด้วยอาหาร ดูท่าจะไม่เบื่อสักที คุณสามารถอยู่ที่นี่
ว้าว ที่ที่ฉันอยู่เป็นวังร้าง แต่เป็นวังจากบ้านนอกของฉัน น่าจะดีกว่านี้มาก คุณกำลังจะไปไหน
ไม่สน
หมายความว่าไง ฉันไม่จำเป็นต้องรู้
ฉันจะเป็นไกด์และช่วยคุณเอง มากับฉัน คอมเคนพ่อบ้านของลูกลีเจียน ก็เอาอยู่ ไม่ นี่คืองานของฉัน
แต่ รู้สึกผิดที่ให้ปู่ถือกระเป๋า
คุณสามารถใช้ห้องนี้ได้
ว้าว
แม่บ้านจะมาพรุ่งนี้ ถ้าคุณต้องการอะไรก่อนที่ฉันจะมาถึงโปรดมาหาฉัน
ขอบคุณ
ขอขอบคุณ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องทำ
ฉันรู้สึกได้สักพักแล้ว แต่ ทำไมเขาถึงมองฉันด้วยใบหน้าที่มีความสุขเช่นนี้
ดยุค ภายนอกของเขาอาจดูเย็นชา แต่ลึกๆแล้วเขามีหัวใจ เขาอ่อนโยนกับคนของเขาอย่างเหลือล้น และเขาหล่อและเป็นนักดาบที่เก่งกาจ
อะไร
เขามีสุขภาพแข็งแรง มีน้ำใจและใจดี
หยุด ตอนนี้ฉันเหนื่อย ฉันขอพัก
แน่นอน ฉันคิดว่าฉันทำให้คุณยุ่งมาก ฉันจะไปเชิญตามสบายครับ
โอ้ จริงๆเราไม่ได้คบกัน ลีเจียงเป็นตัวเอกชายที่ตกหลุมรัก อังกฤษ ฉันเป็นเพียงการเกิดใหม่ ยากจนที่ถูกลากไปตรงกลาง หล่อและเป็นนักดาบที่ดีมีประโยชน์อะไร ถ้านั่นทำให้ฉันจบชีวิตลงได้ จริงๆ ฉันรู้สึกเหนื่อยมาก ว่ากี่โมงแล้ว พอเข้านอนก็หลับเลย เอ๊ะ โอ้ ฉันกำลังหิวโหย